ค่ะนี่ค่ะ ก็ฝูงหงส์นะคะ ขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ด้านหลังของสาวพิจิตรนะจ๊ะ นี่ได้เบิ้งได้ค่ะนี่ค่ะ
เป้าหมายก็จะไปเก็บกระเทียมล่ะค่ะ พี่น้องคะผ่านมาเด้อจ้ะกับพอดีมาพ้อฝูงหงส์หงส์อยู่เดนมาร์กเป็นไอ เป็นไอ้นั่นเด้อค่ะ เป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะ ก็ เป็นสัตว์ที่ว่า ประจำชาติเด้อค่ะ บ้านเฮาก็คือช้างอยู่นี่ก็เป็นหงส์เด้อค่ะ เป็นสัตว์อนุรักษ์ ก็นี่แหละค่ะ สวยงามก็บ่ย่างเข้าไปใกล้เด้อค่ะ เพราะว่าย้านมันไอ ตื่นก็จิกาเป็นการรบกวนเขาเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาจิบินขึ้น แต่มันก็อยู่ในป่าที่เขาปลูกไอ้ปลูกไอ้นั่นเด้อค่ะป่าป่าผักพอหน้าร้อนมาผักช่วงนี้ก็จะออกหัวแล้วเอาไว้ให้งัวเด้อจ้ะแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นไอ้ผักอีหยังแล้วหัวมันคล้ายๆกับหัวไชเท้าเด้อค่ะอ่อนๆก็จะเอาไปต้มก็จิหวานอยู่แต่เขาบ่นิยมกินกันค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาเอาไว้ให้งัวช่วงนี้ไอ้นาก็อากาศก็ยังหนาวอยู่เด้อค่ะ หนาวอยู่นะคะ หนาวแล้วก็ สัตว์ตรงตรงที่ตรงนี้นะคะ มันมีแอ่งน้ำเล็กน้อย ก็คงจะเป็นที่สนุกสนานของหงส์เด้อจ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวยจริง ๆ นะคะ ตัวใหญ่มากเลยหงส์ เป็นเป็นสัตว์อนุรักษ์บ้านเราก็ช้างที่นี่ก็เป็นหงส์นะคะ เขาก็เรียกไอ้ svan บ้านเดนมาร์กเขาเอิ้น svan นี่แหละค่ะ ก็อยู่ไกลๆเมืองกามากะพาเข้าป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะ ค่ะ ก็ถึงป่ากระเทียมแล้วพี่น้องป้องปายจ้าก็อากาศก็ตอนนี้ก็พอฝนบ่ตกนะคะแต่ว่าพอ จักหน่อยก็ครึมๆอยู่นี่เด้อค่ะป่ากระเทียมก็อยู่ติดทะเลกระเทียมก็กำลังออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้นกระเทียมแต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้น ramsløg เด้อค่ะอ่า Wild garlic ของของภาษาอังกฤษเด้อจ้ะบ้านเฮาก็ต้นกระเทียมป่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่เหม็นจริง ๆ นะคะ เหม็น คนแพ้ก็แพ้เด้อค่ะ แต่ก็ พยายามระมัดระวังอย่ากินหลายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มันอาจจะ อ่านให้แน่ อ่านให้ท่องให้แท้ก่อนเด้อค่ะ ค่อยเอาไปกิน แต่อย่าเอาไปกินหลายเด้อค่ะ ก็กินพอประมาณ นี่แหละค่ะ ก็ของที่ว่า บ่ต้องซื้อต้องหาผู้ใดกินได้ก็ไปหาเก็บเด้อค่ะ มันก็บ่สูญพันธุ์เด้อจ้ะเก็บมาแล้วเดี๋ยวปีใหม่มันก็แตกอีกค่ะ ประจำปีแตกทุกปี แตกอยู่ที่เดิมนะคะ มันก็งามเห็นบ่เขียวกำลังอ่อนเลยค่ะ พี่น้องค่ะกำลังอ่อน แต่ว่าก็บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาพอไปธุระมาก็เลยผ่านมาค่ะ ก็อาจจะเอา มือถอนหรือเอาอิหยังไปจักกำนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งมันคนมันมักป่าเนาะ อาจจะทุกๆคนถ้าผู้ใดมักป่าก็จิประมาณนี้แหละค่ะ ขออนุญาตขอโทษเด้อค่ะกล้องอาจจะส่ายจักหน่อยเพราะว่าขากล้องมันหักก็เลยใส่มือจ้ะพี่น้องค่ะส่ายจักหน่อยก็ขอขมาเด้อค่ะจิบ่ตัดต่อหลายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็อาจจิรัวมัวลายๆแหน่จักหน่อยก็ขอโทษเด้อพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ แต่เข้าไปข้างในในมันก็จิมีอยู่เด้อค่ะ มันก็จิมีต้นใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวกะสาวพิจิตรก็จิเก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะ เก็บจักหน่อยย่างเข้าไปนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ล่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ ก็สั่นมัวขอโทษเด้อจ้ะ ป่าก็งามอยู่เด้อพี่น้องค่ะ แต่มันก็มีน้ำแฉะๆก็ใส่อีอีบูทมา บูทมันสิอยู่ในรถดอกค่ะ คนมักป่านี่มันก็จิมีเครื่องมือแต่ว่ากะตาตี ว่าแต่อยู่ท้ายรถ บ่มีมานำพี่น้องค่ะ พอเปิดมาแล้วเอ้า บ่มีหยังจักอย่างตัวเนี่ยบ่มีก็ไป นี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ คนอยู่เมืองนอกก็ชีวิตประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ของฟรีเด้อค่ะ เอาไปคั้นส้มเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ฝรั่งเพิ่นก็จะเอาไปบดเป็นไอ้พวกเนยเด้อค่ะ ไปใส่กับเนยกินกับไอ้ขนมปังเด้อจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดได้หลายอย่าง บ้านเฮาก็เอาไปคั้นกับไอ้ผักกาดนะคะ เป็นคั้นส้มก็แซ่บเด้อจ้ะ เอาไปเฮ็ดขนมไอ้คือจั่งขนมกุ้ยช่ายนั่นก็แซ่บอีกละค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ปลากระเทียมกระเทียมที่เราได้มาฟรีๆนะคะ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาดอกมันนะคะต้นมันกะบ่ได้เอามีดมาเพื่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อค่ะ มันก็จะขาวอวบขนาดนี้แหละค่ะ เดี๋ยวถอนมันขึ้นมาก่อน ถ้าเราเอามีดมานี่มันกะ นี่ค่ะ ถ้าเราเอามีดมานี่กะจีอันนั้นเด้อจ้ะ นี่จะถอนมันขึ้นมานี่ค่ะ ถ้าเราเอามีดมานี่เขาก็จะได้ดึงทั้งไตเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะกำลังงามโอ้โหกลิ่นแรงมากเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กะมันแพ้เนาะคนมันแพ้ นี่เอาไปน้อยนึงนี่นะจ๊ะ นี่เด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะกะถอนออกมาแบบนี้เลยเนาะถ้าเอามีดมาเขาก็จิปักลงไปเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่ถ้าเขาเอามีดมาเขาก็จิปักมันลงไป นี่จ้ะก็ กำลังงามเลยค่ะนี่เด้อค่ะ กำลังอ่อนๆ ถอนมันขึ้นมาโลดนี่จ้ะ นี่ ramsløg ฝรั่งเพิ่นเอิ้น ramsløg เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะอืด อืดนี่ค่ะ ก็สวยงามธรรมชาตินะคะ คนมักปลาค่ะพี่น้องค่ะมักปลากะพอมันออกมากะเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ นี่เด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่ค่ะอืด เห็นบ่ นี่เห็นบ่กำลังงามเลยค่ะบ่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ๋ย นี่จ้ะ โอ้มันเหนียวขึ้นกันนะคะพี่น้องค่ะพอได้เอามีดมากะจิคอยเก็บเอาได้จ้ะ ก็มันก็จะเป็นดินเหนียวได้จ้ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ก็จะถอนเอาเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ได้หนึ่งกำมือแล้วนะคะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะนี่มันกำลังจะออกดอกกับมีตัวเนี่ยพี่น้องจ้านี่ ดอกมันกำลังจะออกกับมีเลยนี่เห็นบ่ อืมมันคือบ่ทันยาวพูดเนี่ย นี่ค่ะดอกอ่อนๆกับมีแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะพี่น้องค่ะก็เก็บให้เบิ่งเนาะนี่ ที่ดอกมันก็จะเป็นจังซี่เด้อ นี่เด้อค่ะดอกมันเด้อจ้ะนี่ดอกมันนะคะ เดี๋ยวมันยาวมันก็คือดอกหอมเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันกะ ผัดนี่แซ่บเด้อค่ะผัดนี่อร่อยมากเลยนะคะ โอ้ยกิ่งกล้องกับกิ่งเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ โอ้ ขาวอวบขาวงามนะคะ นี่ค่ะ ขาวอวบขาวงามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ ก็ถอนเอาตั้งสี่เลยเด้อจ้า บ่ได้เอามีดมาเด้อค่ะอาจจะผิดประเภทนี้จากน้อยก็ขอสมาเด้อจ้า นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้ะ ก็ นี่เด้อค่ะทุกคนค่ะ มันกำลังออกดอกเด้อจ้ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ เห็นบ่คะพี่น้องค่ะนี่ค่ะกำลังงามๆได้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจิพาไปเบิ่งน้ำพุ่นอีกเนาะ นี่ค่ะขอเอาแค่กำมือเดียวเนี่ยก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งมันก็หลายแล้วเด้เนี่ยเพราะว่าถ้าเฮาบ่กินก็เอาไปก็เอาไปชิมซื่อๆเด้อจ้าแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะพี่น้องคะก็ได้กำหนึ่งแล้วเห็นบ่ วันนี้ก็ได้หนึ่งกำแล้วนะคะ ก็น่าจิพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกะนั่งอยู่ในป่ามันมันกะ นี่ได้อจ้า นี่นะคะ เห็นบ่ปลาทั้งนั้นค่ะปลากระเทียมทั้งนั้นแต่กลิ่นมันแห้งๆได้อจ้าพี่น้องค่ะกลิ่นแรงมากเลยนะคะ ก็ นี่เด้อค่ะ วันนี้ก็คลิปนี้สาวพิจิตรคนงามก็เอา กระเทียมสวยๆ หรือไอ้ ramsløg ของภาษาเดนมาร์ก ภาษาอังกฤษก็ Wild เอ่อ wild garlic เด้อจ้ะภาษาไทยเฮากะต้นกระเทียมป่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อจ้า